พามาดูผลงานล่าสุดที่แคททดลองทำให้ทุกคนดูนะจ๊ะใน อี พี หนึ่งเก้าสอง นะคะ วันนี้แคทจะมาย้ายขวดไปวางในมุมที่โดนแดดช่วงเย็นนะคะ มุมนี้เป็นมุมที่แคทต้องมานั่งกรอกจุลินทรีย์ผสมจุลินทรีย์นะคะ ดังนั้นแคทจะย้ายชุดล่าสุดนะคะ ที่เราทำเมื่อวาน เห็นไหมคะ ผ่านไปหนึ่งวัน สีเริ่มใส ตะกอนนอนพื้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวแคทขออนุญาตย้ายขวดสักครู่แล้วเจอกันช่วงหน้าจ้า
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่อง koonkat Life นะคะ สายสวนอารมณ์ดีนะคะ ตกเย็นแล้วก็มาเจอกันเนาะเวลานี้ห้าโมงครึ่งจะหกโมงเย็นแล้วนะคะ แต่ว่ามุมนี้นะจ๊ะมีแสงแดดสาดส่องมานะคะ แคทก็ได้ย้ายจุลินทรีย์นะคะ ที่อยู่ในมุมทดลองที่แคททำให้ทุกคนดูเมื่อวานนะจ๊ะ อี พี หนึ่งเก้าสอง วันนี้ อี พี หนึ่งเก้าสาม นะคะ แคทมาติดตามผลงานชุดล่าสุดที่ได้ทำให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะว่าสีเขาเปลี่ยนไวมากๆ แล้วก็เป็นสีที่เริ่มใส ถ้าเราไม่เขย่าขวดนะคะ เมื่อตะกอนเขานิ่ง แล้วจับอยู่ด้านข้าง จับอยู่ด้านล่างนะคะ สีเขาจะใสสวยมากๆ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมเมื่อข้างต้นคลิปเนาะก็เป็นอะไรที่ไวมากๆเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะจ๊ะไม่ทราบว่าใครเริ่มทดลองหรือยังเอ่ยนะ <laughs> เน้นย้ำนะคะว่าสูตรนี้มันจำเป็นต้องทำให้ไข่เน่าก่อนนะ พอไข่เริ่มเน่าเขามีแก๊สที่เป็นอาหารของตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงนะคะ อย่าลืมนะจ๊ะทุกคนว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงนั้น ชอบกินแก๊สไข่เน่า ชอบกินแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์นะคะ เป็นตัวที่เขาชอบมากๆ และเป็นจุลินทรีย์ชนิดเดียวนะคะ ที่สามารถย่อยแก๊สประเภทนี้ได้ดีที่สุดนะจ๊ะ ในความรู้สึกแคทนะ ตัวสีแดงจะย่อยได้ไวที่สุด ถ้าเขานิ่งแล้วนะคะ ไม่ว่าสูตรอะไรก็ตาม เมื่อสีแดงเขาย่อยอาหารที่มันเป็นแก๊สเน่าๆ แก๊สเหม็นๆ จนนิ่งจนหมดแล้ว อายุครบสองเดือนขึ้นไปหรือหนึ่งเดือนขึ้นไป จะไวมากในบางสูตร เขาก็จะค่อยๆกลายเป็นสีเขียวได้นะคะ สามารถเกิดขึ้นได้กับหลายๆสูตรนะคะ ไม่จำเพาะเจาะจงว่าต้องเป็นสูตรใดสูตรหนึ่งนะ <laughs> อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจนะคะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั้ง พี เอส บี และ จี เอส บี นั้นเขาอยู่ในแหล่งน้ำนะคะ สามารถอยู่ร่วมกันได้ แต่ตัวที่จะออกมากินอาหารที่มีความเน่า เป็นแก๊สไข่เน่า เป็นแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ได้ดีที่สุดคือสีแดงนะคะ สีแดงจะกินได้ดีกว่า สีเขียวก็กินได้ดีเช่นกันค่ะ แต่ตัวที่จะกินได้ได้ดีได้ไวก็จะเป็นสีแดงซะส่วนใหญ่นะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาติดตามผลงานอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะ ก็ทำการเคลื่อนย้ายมา ตอนนี้มันก็ทำการเขย่าไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เมื่อเขย่ามันก็จะเป็นสีขุ่นๆ เมื่อตะกอนเขานิ่งนอนก้น เมื่อเป็นในลักษณะแบบนั้น สีเขาจะใสสวยมากๆนะคะ เมื่อแสงแดดสาดส่องมายิ่งสวยกันใหญ่เลยนะ อุ้ยตอนนี้แสงแดดเริ่มไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวแคทพาทุกคนไปดูผลงานกันชัดๆใกล้ๆนะคะ คือนั่งรอแสงแดดนะ นั่งให้แสงแดดมันหายไปเมื่อสักครู่นี่หูแสงแดดสาดส่องที่กระบาลหัวมากๆ แสบร้อน <laughs> ก็เลยมานั่งหลบแดดนะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันใกล้ๆชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ตอนนี้แสงแดดก็ค่อยๆเลื่อนลงมาแล้วนะจ๊ะ นั่งมุมนี้แสงแดดไม่ส่องตาแล้วนะคะ เมื่อสักครู่ไปนั่งหลบแดดอยู่ตั้งนานเนาะ ด้านหน้าของทุกคนก็คือมุมใหม่ที่แคทย้ายมานะจ๊ะ เพราะว่ามุมนี้นะคะ จะเป็นมุมที่ลงตัวที่สุดเวลาแคททำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแรกๆ มุมนี้ถือว่าเป็นมุมที่ลงตัวมากๆเลยนะจ๊ะ เพราะช่วงเช้าก็โดนแสงแดด แล้วช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคะ ก็จะโดนแสงแดดมาจากมุมโน้นเนาะ ได้สองช่วงเลยนะคะ เช้าแล้วก็เย็นเลยแคทจึงนิยมนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ช่วงแรกๆสิบวันแรกเนี่ยจะมาอยู่ในมุมนี้ แล้วพอสักพักหนึ่งเมื่อเขาเริ่มเป็นดีนะจ๊ะแคทก็จะย้ายไปอยู่ในมุมด้านในก็คือเอาไปหลบฝนเนาะเพราะว่าตรงเนี้ยมันใต้ต้นไม้ ชุดนี้นะคะที่ทดลองทำเมื่อวานเนาะแล้วมาเย็นวันนี้ถือว่าครบหนึ่งวันเต็มๆก็ว่าได้นะจ๊ะ เพราะว่าแคทก็ได้ทดลองทำให้ทุกคนได้ดูช่วงเย็นเช่นเดียวกันนะ วันนี้ก็มาเป็นเย็นของอีกวันนึง ก็จัดว่าครบหนึ่งวันเต็มนะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะ สูตรนี้ที่ทุกคนเห็นคลิปข้างต้นเนาะ สีมันก็จะใสๆ แต่ถ้าเราเขย่ามันก็จะขุ่นออกนวลๆชมพูนวลๆในลักษณะแบบนี้ พรุ่งนี้นะคะ เมื่อเขาได้รับแดดช่วงเช้าแล้วก็มาเจอแดดช่วงบ่ายอีกทีหนึ่งนะคะ เขาจะเข้มขึ้นอีก จะใส จะสวยขึ้นอีกนะคะ แต่วันนี้แคทพาทุกคนมาติดตามผลงานในวันนี้ก่อนว่าผ่านไปหนึ่งวันนะคะ เขาจะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงเหมือนคลิปข้างต้นที่ทุกคนได้ดู แล้วเมื่อเราเขย่านำมาตั้งวางไว้ในมุมที่โดนแดดบางช่วง แล้วพอได้รับแสงแดดอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะสำหรับสูตรนี้นะคะ ช่วงเช้าถ้าใครมีเวลานะคะ ให้มาเขย่าขวดเขาก่อนที่จะได้รับแสงแดดนะจ๊ะ แต่ถ้าแดดช่วงบ่ายนะคะ คือถ้าเราไม่มีเวลาเราก็เขย่าช่วงเช้าไว้รอเลยก็ได้เนาะ <laughs> คือใครว่างช่วงไหนให้เขย่าช่วงนั้นก่อนที่เขาจะได้รับแสงแดดนะคะ ทดลองกันดูนะคะ นี่ยังมีแสงแดดสาดส่องมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ มุมนี้ได้รับแสงแดดดีมากๆเลยค่ะ เช้าเย็นนะจ๊ะ ค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรอาหารที่แคททดลองทำตั้งแต่ อี พี หกสิบเอ็ด แล้วนะคะ แคทเรียกเขาว่าแดงดั้งเดิมนะคะ ก็เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ ที่แคททดลองทำตั้งแต่ อี พี ที่หกสิบเอ็ด แล้วพอทดลองผสมกับ น้ำหมักพุงปลานะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นสีอมม่วงที่ค่อนข้างสวย พอคัดเชื้อไปคัดเชื้อมาแล้วได้สีสวยๆใสๆนะคะ แคทก็ให้ชื่อเขาว่าแดงม่วง Red-K นะคะ ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะที่แคทคัดเชื้อภายในบ้านที่ทดลองทำนี้นะจ๊ะ แล้วสูตรมาตรฐานที่ใช้ในการขยายเชื้อทำหัวเชื้อสำหรับสูตรนี้ก็คือไข่แดงหนึ่งฟอง บวกชูรสหนึ่งช้อนนะคะ ถ้าใครอยากได้สีแดงสวยใสนะคะ ตะกอนค่อนข้างน้อยเป็นไวนะจ๊ะ ก็ให้ทำตามแคทได้แชร์ไว้ล่าสุดนะคะ อี พี หนึ่งเก้าสอง นะคะ เป็นวิธีการทำอาหารเลี้ยงเชื้อขยายเชื้ออีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่แคททำอยู่เรื่อยๆนะ แล้วก็ได้ผลที่น่าพอใจมากๆ ซึ่งเขาเป็นไวแล้วก็ให้สีที่ค่อนข้างสวยและใสนะจ๊ะ ในวันนี้แคทพาทุกคนมาติดตามผลงานอายุครบหนึ่งวันนะคะให้ดูขวดนี้นะจ๊ะ จำขวดนี้ได้ไหมเอ่ย เป็นขวดที่แคททดลองทำอาหารเลี้ยงเชื้อให้ทุกคนดูเมื่อวานนะ วันนี้อายุหนึ่งวันนะคะ เขาจะเป็นสีน้ำตาลอมส้มนะจ๊ะ เมื่อ เขาเริ่มมีความเน่าเหม็นนะคะ เขาก็จะเริ่มอมม่วงขึ้นเรื่อยๆ ส่วนขวดที่เหลือนะคะ ริมโนนนะจ๊ะ เป็น อาหารชุดเดิมที่แคททำไว้แล้วยังใช้ไม่หมดนะคะ แคทก็ยังไม่ได้นำไปขยายต่อ ยังไม่ได้ไปทำต่อนะคะ ก็คือเอาทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะ สำหรับขวดนี้นะคะ เขาก็ยังเป็นอาหารที่แคทสามารถนำไปขยายเชื้อได้ต่ออีกนะคะ ก็แค่นำขวดมากรอกน้ำนะคะ แล้วก็ใส่อาหารชุดเดิมที่เหลือไว้นะคะ ก็ทำเพิ่มเติมไปได้เรื่อยๆ คาดว่าน่าจะได้เกือบ ยี่สิบ ขวดเลยนะคะสำหรับสูตรอาหารในลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พาทุกคนมาติดตามชมผลงานเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ก็ครบหนึ่งวันเต็มแล้วนะคะ ที่ทำเมื่อวานเนาะก็วันนี้ก็พามาดูพาทุกคนมาดูว่าแคทย้ายมาอยู่ในมุมนี้แทนนะจ๊ะ เพราะว่ามุมแรกที่ทำนั้นมันไม่ค่อยโดนแสงแดดเท่าไหร่ พอช่วงประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยแดดก็หายไปแล้ว เพราะว่ามันโดนต้นมะม่วงบดบังนะคะ มุมนี้จัดเป็นมุมที่ลงตัวที่สุดนะคะ ที่เหมาะกับการนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรทดลองใหม่ๆมาตั้งวางไว้ เพราะจะได้รับแสงแดดเช้า แดดเย็นเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็จัดว่าเป็นมุมที่สวยมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบถูกใจได้รับประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ค่ะ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้ะ บ๊ายบายค่ะ